ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอาโคยน้อยนะครับก็คือต่อจาก EP ที่แล้วที่หลังจากที่เราเปลี่ยนคลัตช์นะครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนเรือนกัน และเปลี่ยนเรือนอย่างเดียวมันก็คงจะไม่เฟี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวผมจะดูว่าคลิปนี้เราเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคลิปชมชิวๆนะครับว่ามันจะแรงขึ้นมันจะหมดเท่าไหร่ และมันจะต้องโมอะไรบ้างครับ คลิปนี้เรียกได้ว่า จัดหนักจัดเต็มนะ เราจะเปลี่ยนเรือนจริง ๆ ก็อยากได้เรือนสัก22อ่ะแต่ไม่รู้มันจะวิ่งหรือเปล่านะแบบว่า รอบจะจัดจ้านหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้ช่างเขาเลือกนะครับว่าเรือน28หรือเรือน30อันไหนจะดีกว่า จริงๆอ่ะผมอยากเทสเรือน28ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไง เอาเป็นว่าเราจัดเต็มเลยแล้วกัน เป็นเรือน250เป็นไงล่ะ ก็ไม่อยากจะแอคลูก53ใส่เรือน250อะครับ ใส่ไม่ได้นะมันคงไม่วิ่งหรอกนะครับ นี่มา ก็คือให้ช่างเขาเกะก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าชิวๆนี่คือชุดบอล คือเราไม่อยากจะแอคนะ นี่คือแกะสดๆเลยนะครับ ป๊าบ เดี๋ยวเราจะให้ช่างเขาแกะนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดไหนบ้างนะครับช่างอันรอบนี้
เอาของมา เปลี่ยนสปริงสปริงล้าวิ่งไม่ไหว
นี่ สปริงละ
สปริงวาล์วล้าแล้ว
สปริงมันเสื่อม
ใช่
จบเลยสปริงเสื่อมอันนี้คือเปลี่ยนสปริงด้วย
สปริงกับลูกปืนแคม ชุดนี้
เปลี่ยนสปริงกับลูกปืนแคม สปริงละ เสียตังค์อีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ เราจัดชุดนี้ครับอันนี้เป็นสปริงวาล์วเหรอ
ใช่
นี่คือสปริงวาล์ว
สปริงวาล์วอยู่ข้างในกล่อง ตัวนั้นคือลูกปืนแคม
นี่สปริงวาล์ว อันนี้ลูกปืนแคม มันเป็นแบบรอบจัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่นะครับก็เป็นว่า จัดชุดนี้ไป สปริงลา คือนี่ผมบอกเลยนะเช็คประกอบนะครับ ก็คือเราเช็คของเฉยๆแต่พอแกะมาปุ๊บ รถมัน มีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนโอ้โหก็ไม่อยากจะแอกเปลี่ยนอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ อันนี้คือของเดิมนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูช่างเขาเปลี่ยนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
ทำไร
ไม่ใช่ โอ้เครียดเลยเมื่อกี้ผมถ่ายนะครับเป็น timelapse 2รอบโอ้นี่แบบแทบช็อก นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะชุดนี้ ใครใส่อยู่ก็คอมเมนต์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าของสำนักไหนนะเอาเวลาเราใส่แล้วกันเพราะว่าใส่พื้นๆไปแหละ นะครับโอเคก็ให้ช่างเขาใส่ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่างเขาแกะกันนะครับว่า มันจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่าจาก129 GPS ที่ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วนะครับและผมจะเทสเองเลยว่าจะถึง140หรือเปล่าคือผมขอให้มากกว่า145นะถ้ามันเป็นไปได้นะครับ
สปริงตัวนี้ สปริงพิเศษนะเนี่ย
สปริงพิเศษนะครับโอเคสปริงพิเศษนี่คือมันพิเศษยังไงครับ
ใส่ไข่
ใส่ไข่โอเคจบข่าวครับ
เห็นตา สปริงที่ทานรอบได้เยอะ
อ๋อทานรอบ
รับประกันว่า 15,000 รอบสปริงตัวนี้สปริงที่ใช้แข่ง
15,000 รอบนี่คือเราปลดรอบกองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็รอบเครื่องอ่ะมันทานได้เต็มที่เลยอ่ะ 15,000 รอบอ่ะสบายสบาย
นะครับ แต่ถ้าปลดจริงๆก็คงจะไม่ถึงใช่ไหม
สปริงที่ใช้แข่ง เครื่องแตกครับ
เครื่องแตกนะถ้าปลด
15,000
น่าจะเอาสักประมาณ 2,000 รอบพอ อะไรกันครับเนี่ยก็น่าจะจัดสัก 11,000
ได้ครับ
นะครับจัด 11,000 รอบ
ไปดูกันตอน remap
อัพกันไม่หยุดเดี๋ยวจะมีคลิปจูนด้วยนะครับ ก็ฝากดูด้วยว่าคลิปจูนเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าจูนเนี่ยต้อง test จูน test เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะประกอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวจูน test เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ก็ไปดูไปชม timelapse กันต่อนะครับไป นี่คืออะไร
ไม่บอก
โอเคนะครับนี่ก็เราจัดหัวเทียน3เขี้ยวไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเพิ่มรอบใหม่และก็อาจจะเพิ่มไฟเรากลัวว่าไฟเดิมมันจะไม่พอเฮ้ยหัวเทียนเดิมจะรองรับไม่ไหวนะครับก็คือเราจะเพิ่มไฟเป็นหัวเทียน3เขี้ยวแล้วก็ จูนเพิ่มรอบแต่จูนเพิ่มรอบเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะเพราะเดี๋ยวผมจะมาเก็บงานละเอียดจูนแบบเราจูนทัก 2-3 รอบแล้วเทสให้เพื่อนๆดูนะครับนะนี่เราจัดหัวเทียน3เขี้ยวด้วยนะครับก็ส่วนสเปคเครื่องครับก็ไม่ต้องพูดเยอะใครที่ติดตาม2คลิปนี้ก็จะรู้แล้วว่าผมทำอะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้หมกอะไรนะเราทำของจริงนี่แล้วใส่หัวเทียนเราก็ไม่ได้หมกนะครับ คือเราจะได้เต็มระบบแน่นอนสำหรับ53คันนี้เต็มระบบบอกเลยสุดในรุ่นกระจอกที่สุด นะ เยอะ ก็ไม่อยากจะแอคไปเปลี่ยนกันต่อนะครับผมนะไปดูว่าจะแรงหรือเปล่า โอเคนะครับเราจะมาสตาร์ทเครื่องครั้งแรก อันนี้คือหลังจากประกอบเสร็จนะครับสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะ ติดง่ายเหมือนเดิม นะครับ ก็น้ำมันดี85ต้องรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค คือเราไม่อยากให้ฟังเสียงท่อไง เพราะงั้นเราฟังห่างๆนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะไอเนี่ย ต้องรอก่อนนะเนี่ย ไม่รู้ทำไม
เอาหนา
คือเราให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ท้ายเดินบอ ไป